เลยนะครับเราไม่ได้กำหนดว่าใส่ซองเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ศรัทธาผู้ทำบุญเป็นเจ้าภาพนะครับ อืม ครับ เพราะว่าตามธรรมเนียมที่พวกเราปฏิบัติไม่ก็คือหลวงพ่อของ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลท่านก็กำหนดอย่างนั้นว่าไปวัดไหน พระวัดนั้นเป็น รูปที่เทศแล้วก็ถ้าพวกเรามีจิตศรัทธาที่จะถวายการเทศก็เรียนเชิญนะครับช่วงนั้น ส่วนซองได้เตรียมไว้แล้วถ้าต้องการซองนะครับเราไม่ได้กำหนดว่าใส่ซองเท่าไหร่แล้วแต่จิตศรัทธาของพวกเรา เพราะท่านก็ไม่ได้กำหนดหรอกพระองค์ที่เทศ เราถวายเท่าไหร่ท่านก็รับเท่านั้น และเงินส่วนนั้นท่านก็จะเอามาใช้จ่ายในวัดท่านก็ไม่ได้เอาไปไหนหรอกครับ ถ้าได้เยอะท่านก็เอามาใช้จ่ายข้าวฟ้าข้าวไฟนี่แหละครับท่านก็ไม่ได้เอาไปไหนเพราะว่าทุกวัดไหนเหมือนกันหมด
วันนี้มาทำบุญวัดที่สองนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน ถวายน้ำปานะ
กับสำหรับเจ้าวัด องค์ รูปที่เป็นเจ้าวัดโพธิธรรมก็คือวัดเป็นหลวงพี่ทูลนะครับหลวงพี่ทูลนี่ท่าน เป็นเจ้าวัดวัดโพธิธรรมแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งท่านเป็นรักษาการเจ้าวัดวัดสว่างอารมณ์บ้านเฉนียงและก็อีกตำแหน่งคือรองเจ้าคณะตำบล
หันยางเว้ย ยางให้
มีสามตำแหน่ง
ยางให้เนี่ย ยางให้เนี่ย
มีสามตำแหน่งจะมอบหมายให้อีกตำแหน่งหนึ่งเหมือนกัน กำลังคุยกันอยู่ ครับ
ถ่ายคลิป
ตอนฉลองโบสถ์นี้จะบอกให้ท่านให้บัวขาวบัญชาเมฆมาเนี่ย ท่านเป็นญาติสนิทเลยนะครับบัวขาวบัญชาเมฆกับหลวงพี่ทูล เชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ร่วมที่จะร่วมบริจาคนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับหรือไม่ก็นั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่เดี๋ยวกับที่เดี๋ยวก็มีทายกเดิน และท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างพระประธานในอุโบสถนะครับในอุโบสถวัดโพธิธรรม เอาไว้ในตัวเลยนะครับช่วงนั้นจะมีพิธีกรจะให้ไปถวายครับเออถวายเองครับถวายเองนะครับ เชิญนะครับ ด้านที่หลวงพี่นั่งอยู่ด้านข้างหลังนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างพระประธาน อุโบสถของพวกเรา อ่าเดินเลยนะครับ อุโบสถอยู่จุดไหนนะครับทางเข้าแล้วเรามองไปเห็นเสาที่โล่งๆนั่นแหละครับนั่นแหละคือจุดสร้างอุโบสถของวัดโพธิธรรม ซึ่งได้วางศิลาฤกษ์ไปแล้วคือลงเสาเอกเสาเข็มนั่นแหละช่วงนั้น พอช่วงนั้นก็ วันนั้นน่าจะเป็นฝาฝนมาดีด้วยวันนั้น วันนี้ได้ผู้ช่วยจากบ้านหนองสิงห์ท่านเป็นทายกเดินถือบาตรเพราะฉะนั้นใครเห็นก็เรียกเลยนะครับ เราไม่จำกัดจะใส่ กี่บาทจะอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีไม่เป็นไรนะครับเรามาทำบุญเรามาด้วยใจก็ได้ เราถืออาหารเข้ามาก็นั่นก็คือการมาทำบุญแล้วนะครับ
อย่างแก
ไม่ต้องไปถึงว่าเราต้องมีเงินมาทุกครั้งไม่ใช่นะครับเรามาด้วยใจ
แต่ป้าหน่อยมา แต่ป้าหน่อยไม่แซ่บ
ใจของเราจะได้สบายพอสบายแล้วนั่นคือมาทำบุญแล้วนะครับ
กับข้าวนะคะกับข้าว
เพราะในช่วงการทำบุญในช่วงเข้าพรรษาเป็นเกณฑ์การที่เรา ต้องคิดไว้เลยว่ามันมีแค่เวลาแค่สามเดือนเท่านั้นแหละ บางคน หลังจากนั้นก็ อาจจะมีภาระ แต่ในช่วงสามเดือนในคนศาสนาพุทธเขาก็จะตั้งจิตตั้งจิตตั้งใจที่จะร่วมทำบุญสักครั้งก็ยังดีบุญแบบไหน ทำบุญโดยเงินหรือทำบุญโดยกำลังก็ได้ ได้หมดมากวาดวัดธรรมดาก็ได้มีจิตอาสามากวาดวัดก็คือการทำบุญในการทำความดีแล้วในช่วงเข้าพรรษา แม้กระทั่งการงดเหล้า งดเหล้า ก็คือการทำความดีแล้วในช่วงเข้าพรรษา
นี่ขาดไม่ได้นะคะส้มตำปลาร้า ส้มตำปลาร้าขาดไม่ได้
ครับ
วันนี้แม่ต้อยมาทำบุญที่ วัด วัดที่พาน้องแก้วมาเล่นนะคะ
ครับ พี่น้องครับ
วัดป่าบ้านเปือยปราสาท
ผู้นำทางด้านโน้นนะครับมาช่วยยกสำหรับ พระทหารเพลด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเลยพวกเราขาดผู้ชาย เชิญนะครับเชิญนะครับเราช่วยกันเพราะเวลาขณะนี้ก็ประมาณสัก เราก็ทยอยไปเรื่อยๆเพราะว่าพิธีการ พูดง่ายๆก็คือประมาณสักสิบโมงกว่านิดๆหรือไม่ก็ประมาณไม่เกินสิบโมงครึ่ง เรียนเชิญนะครับเพราะว่าบุคลากรของพวกเราชาวบ้านเปือยปราสาทโค้งเจริญเนี่ยน้อย พวกเราต้องช่วยกัน ขอต้อนรับ ท่านนายกนะครับกับท่านรอง จะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ร่วมสร้างโบสถ์ได้นะคะ
เรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ
โบสถ์อยู่ข้างนอกที่แม่ต้อยเคยมา อยู่ครั้งหนึ่งวันนี้มาทำบุญ วันนี้มาทำบุญวัดที่สอง ของวัดบ้านเปลือยปราสาท พระสงฆ์ประมาณยี่สิบรูป เนี่ยวัดที่น้องแก้วตามาเล่นมากินน้ำนะคะพี่พี่ เอฟ ซี เพราะแม่ต้อยเคยถ่ายให้ดูอยู่แล้วครั้งหนึ่ง น้องแก้วตามาเล่นน้ำอยู่แถวนี้แหละ ขอบคุณป้าเป็ดน้อย หนึ่งพันคะแนนร่วมสร้างโบสถ์นะคะ คุณยายแก้วตาด้วยแม่ต้อยเอาเป็นแบบสร้างสร้างอุโบสถนะคะพี่พี่ เอฟ ซี อุโบสถอยู่ด้านนู้น เดี๋ยวจะถ่ายให้เดี๋ยวจะออกไปจะถ่ายให้ดูก่อน สาธุบุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี ช่องน้อง Kaewta Family วันนี้เรามาร่วมถวายเพลถวายน้ำ แม่ต้อยมีน้ำชาน้ำกาแฟโกโก้ ชาเขียวชา นมเย็น มีมาประมาณร้อย ร้อยสามสิบขวดพระประมาณยี่สามสิบสามสิบรูป แล้วก็ไปที่วัด วัดบ้านกระโพราช ไปวัดโพทอง ไปที่วัดโพทองก็ประมาณ สามสิบเหมือนกันนะคะสามสิบขวดวันนี้ทำบุญสองวัด ฝาก เอฟ ซี กดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะพี่พี่ เอฟ ซี วัดที่พาน้องแก้วมาเล่นเดี๋ยววันหลังจะพาน้องแก้วมาถวาย ปัจจัยของป้าเป็ดน้อยกับคุณยายแก้วตานะคะ ร่วมสร้างอุโบสถ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยจ้า
ปูนลอยเหรอแม่
<laughs>
ว่าปูนลอยแบบแม่น้ำลอย
ไม่รู้ อันนี้คือที่สร้างโบสถ์นะคะ
ตอนนั้นเรามาวางศิลาฤกษ์ไหมครับ
ตอนนั้นเรามาวางศิลาฤกษ์อยู่ครั้งหนึ่งถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี ได้ติดตามคลิปคลิป อันนี้ยังไม่เสร็จ
น้ำไหลแห้งเซาะแห้งอยู่เนาะ
อืมเอาน้ำไหลมาแต่ใดวะ
น้ำมันฝนแห้งเลย
เพราะมันตกโซะมาจากข้างใน
เซาะบ่อนี่มันเซาะลงจาก
นั่นไงตรงกลางอ่ะ
ข้างล่างมันบ่มันมีน้ำเข้าบ่
นั่นไง นั่นอ่ะตรง
โอ้นั่นนะช่องช่องนั้น ช่องไอ้ยังช่องวางลูกนิมิต
ช่องวางลูกนิมิต
เจ้ามาหยังเจ้าจึงได้มา เบิ่งโบสถ์นี่ หยังวะนี่
มาทำบุญ
ก็เลยได้มาถ่ายโบสถ์ให้เบิ่ง
ใช่ วันหลังเราก็จะพาน้องแก้วตากับ น้องแก้วตากับรถคันสีฟ้า
กับนางแก้วฟ้านางฟ้า
มาถวายปัจจัยของคุณยายแก้วตากับป้าเป็ดน้อยร่วมสร้างโบสถ์ เพราะว่า ยังขาดปัจจัยอีกเยอะ ก็เลยอยากจะช่วยหลวงพี่
อยากจะทำบุญร่วมกัน
อยากจะทำบุญร่วมกัน ในการสร้างโบสถ์ของวัดป่าโพธิสัตว์ เพราะว่า แม่ต้อยก็ คือ มีที่ดินอยู่ตรงนี้นะคะมีที่ดินอยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละ ก็มาบ่อยพาน้องแก้วตามาเล่นบ่อย ตอนช่วงโควิดแม่เพชรแม่ฉาย
พอรุ่นเลี้ยงช้างกันเลี้ยงอยู่แถวนี้
สมัยก่อนพ่อรุนเลี้ยงช้างก็เลี้ยงอยู่ป่าเขตนี้นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ก็เลยอยากมา เหมือนกับว่าเราได้มากินข้าววัด มาเลี้ยง ช้างอยู่ในป่าใกล้วัดอย่างเงี้ย
กินข้าววัดกับหลวงตาลี่องค์เจ้าวาดองค์โต
กินข้าววัดกับเจ้าอาวาสคนก่อนท่านได้เสียชีวิตแล้วเออมรณภาพไปแล้วนะคะก็เลยอยาก
มรณภาพ
มาทำบุญนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ว่า เราจะได้ทำได้ทั้งหมดเราก็ทำไปเรื่อยๆนะ ก็เลย วันนี้ก็มาถวายน้ำ ถวายน้ำกับข้าวที่วัด ที่วัดอะไรนะโพทองเนาะพ่อเนาะ เสร็จแล้ว
ที่สัตว์
เราถวายที่วัดโพทอง
ตำบลกระโพ
ตำบลกระโพเสร็จแล้ว
เราก็มาที่นี่ต่อ
เราก็มาที่นี่ต่อเราก็มา
อันนั้นอันนั้นเราไปทำบุญให้ปู่ย่าแล้วก็
ปู่ย่าแล้วก็ คุณแม่คุณพ่อลุงปุ้มปุ้ย
เออเราร่วมเราร่วมทำตรงนั้น
เราร่วมทำตรงนั้นให้ให้ให้ท่านนะคะมาตรงนี้เราก็มาร่วม
คุณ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 พ่อชื่ออะไรคุณพ่อลุงลุงปุ้ยชื่ออะไร
มันมันเฟซครู
แม่นแล้วแม่เนี่ย
อืม แม่อินกิตคุณ
เฮ้ยมันเจ้าจำดีเลยวะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้เราก็เลยมา ร่วมถวายน้ำกับข้าว
พอแล้วยางวนยัง
เหมือนที่เห็นในในคลิปนะคะพี่พี เอฟ ซี ก็เลยมาถ่ายรูปว่าหลวงพ่อท่านหลวงพี่ท่านทำโบสถ์ประมาณนี้แต่ก็ยังขาดปัจจัยอีกอยู่ ก็วันหลังก็จะพาน้องแก้วมาถวายปัจจัยของคุณยายแก้วตากับ ป้าเป็ดน้อยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ต้อยก็ขออนุญาตปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสวัสดีจ้า